สวัสดีค่ะทุกคน BLACKPINK ขึ้นแสดงที่งานเทศกาลดนตรีโคเชลล่า ซึ่งเป็นเทศกาลดนตรีระดับโลกนะคะ ที่เมืองอินดิโอรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ จากการรายงานของสื่อนะคะ บอกว่ามีคนมาดู BLACKPINK ที่หน้า stage หลักมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คนเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีคนดูไลฟ์สดทางช่องทาง YouTube ของโคเชลล่ามากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้าน account ค่ะทุกคน คือเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นวงที่คนดูเยอะที่สุดหรือเปล่านะคะ นอกจากนี้นะคะสื่อ แอล เอ Times นะคะยังลงบทความบอกว่า BLACKPINK คือวงที่ดีที่สุดใน K-pop และทำให้โคเชลล่ายิ่งใหญ่ขึ้น ดีขึ้นและเป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วย โดยการมาที่นี่นะคะ ปังมากนะคะ สื่ออเมริกาก็ทยอยออกมาอวย BLACKPINK เรื่อยๆนะคะ ใครที่ดูไลฟ์สดในช่อง YouTube ของ Coachella จนจบบ้างคะ การแสดงนะคะเริ่มประมาณเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ และแสดงไปประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคน จะบอกว่าขนาดดูอยู่ที่บ้านยังสนุกขนาดนี้เลยค่ะ ณ สถานที่จริงจะสนุกมากขนาดไหนนะคะ และการแสดงคือตื่นตาตื่นใจมากๆนะคะ เพราะว่า BLACKPINK เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนจังหวะดนตรีใหม่ บางท่อนก็รีมิกซ์ใหม่นะคะ เพิ่มดนตรีเพิ่ม sound อะไรเข้ามาตลอดทั้งการแสดงเลย โชว์ไม่ซ้ำไม่มีเบื่อเลยค่ะ makeup เอย costume เอย เรื่องชุดคือจัดเต็มมาก เป็นชุดใหม่ทั้งเซตเลย ทั้งสี่สาวคือสวยมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีทีมแดนเซอร์ระดับโลกอย่าง Royal Family ร่วมการแสดงด้วยนะคะ นักเต้นก็คือสุดจริงไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ก็เลยทำให้โชว์เนี่ยดูแข็งแรง แล้วก็ดูอินเตอร์มากขึ้นด้วยนะคะ จะบอกว่า BLACKPINK แสดงสดคือเก่งมากๆ การแสดง performance เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ทั้งเต้นทั้งร้องสด คือเอาคนดูอยู่มากๆ และเพลงที่ใช้ในการแสดงนะคะ ก็คัดมาแต่เพลงแบบมันๆสนุกๆนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยชอบเพลงไหน part ไหนกันบ้างนะคะ แต่แอดชอบ part นี้ของลิซ่ามากๆ ในเพลง Whistle นะคะ ตอนที่ชีโดนแรปแบบสับๆ สไตล์คน cool แบบเท่ๆนะคะ แล้วก็มีพี่ๆแดนเซอร์ชายเนี่ยเต้นรอบข้าง คือเท่มากๆเลยนะคะท่อนนี้เนี่ยเวลาที่ลิซ่าได้ airtime ที่แบบว่าจะต้องโชว์เดี่ยวอะไรแบบนี้ค่ะ น้องมีเสน่ห์มากๆเลยชอบมากๆเลยนะคะ แทบละสายตาไม่ได้เลยจริงๆ ในช่วงโซโล่ของสาวๆแต่ละคนก็คือว้าวมากๆนะคะ แต่ละคนก็มีการปรับเปลี่ยนท่อนร้องมีรีมิกซ์ท่อนใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอยู่ตลอด ท่าเต้นก็มีผสมผสานเข้ามาแบบใหม่ๆนะคะ ไม่ให้ดูซ้ำเหมือนใน World Tour ค่ะ เวลาที่ดูสาวๆแสดงนะคะก็จะว้าวตลอดเลยนะคะ และในที่สุดนะคะโซโล่ที่แอดรอคอยของลิซ่าก็มาถึง คืออยากรู้มากไงว่าน้องเนี่ยเออจะปล่อยของอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีก ก็เจอเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ pole dance เลยจ้า เป็น pole dance ที่เพิ่มท่ายากเข้ามาใหม่ค่ะทุกคน ท่าที่ไม่เคยเห็นในคอนเสิร์ตมาก่อน ใครดูแล้วเนี่ยต้องขนลุกแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าท่าเนี่ยยากจริง แล้วก็เพิ่มความเซ็กซี่เข้ามาอีกนะคะลิซ่าแข็งแรงแล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็คงจะเหนื่อยมากๆเลย แต่ก็ขอบคุณน้องนะคะที่ตั้งใจแสดงนะคะ ตอนนี้พวกเราก็ได้เห็นความตั้งใจของหนูแล้วนะคะ หนูเก่งมากๆเลยค่ะ และท่อน Everyone Silent ที่รอคอยก็ไม่ทำให้ผิดหวัง แฟนๆเงียบกริบเลยค่ะ พร้อมกับแฟนๆหน้าเวทีคือรู้งานมากๆนะคะ มีการเอาเงินมาโปรยด้วย ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเงินจริงหรือว่าเงินปลอมนะคะ
Everyone silence. Listen to my money talk.
ต้องขอบคุณแฟนๆท่านนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเพิ่มบรรยากาศให้กับเพลง Money มากๆเลยค่ะ และเพลง Money ก็คือแซ่บมากทุกคน คือตัวมัมสุด เปลี่ยนทั้งท่าเต้นแล้วก็ท่อนร้องด้วยนะคะ แซ่บไม่ไหวแม่เอ้ย โดยเฉพาะท่อน Drop your motherfucking money เนี่ย ที่มันแปลว่าวางเงินแม่งเลย ท่อนนี้คือสะใจมัมหมี่มากเลยนะคะ ได้ยินครั้งแรกก็ไม่มั่นใจว่าน้องพูดอะไร ได้ยินครั้งที่สอง โอ้ my god ลูกสาวนางแซ่บมากนะคะ แล้วท่าเต้นก็คือแบบเพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ คือฮอตเกินนะคะละสายตาไม่ได้อีกแล้วค่ะทุกคนก็คือห้ามกระพริบตาเลยนะคะ เวลาดูโชว์ของลิซ่าคือตื่นตาตื่นใจมากๆ ลิซ่าก็คือเหมาะกับทีมเต้นกับทีมฝรั่งมากๆนะคะ Energy คือเข้ากันสุดๆ ท่าเต้นคือแบบมันต้องแข็งแรงแบบนี้แหละนะ แบบแตกแตนเยี่ยวราดอะทุกคน มันจะมีโมเมนต์น่ารักของลิซ่าโมเมนต์หนึ่งนะคะ เป็นช่วงที่ร้องเพลง Forever Young นะคะ กระดาษที่ใช้โปรยระหว่างการแสดงนะคะลอยไปติดตาของลิซ่าแบบนี้เลยค่ะ แล้วยายน้องก็ทำหน้าแบบนี้เลย ยิ้มใส่เป็นลูกเจี๊ยบน้อยเลยนะคะ เอ็นดูมากๆ มีการหยิบออกมาแล้วก็ยังไม่ทิ้งนะ ก็คือจ้องมันอยู่อย่างนั้นก่อนนะคะ แล้วน้องเป็นอะไรกับกระดาษก็ไม่รู้นะคะ ไม่เข้าปากก็ลอยไปติดตาแบบนี้นะคะ ใครดูไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังกันได้ที่ช่องของโคเชล่านะคะ คลิปนี้แอดไม่สามารถนำวิดีโอสั้นๆมาแปะได้เลยค่ะ เพราะว่าลิขสิทธิ์แรงมากแม่ เดี๋ยวคลิปปิวนะคะ ก็ขอบคุณสี่สาว BLACKPINK มากๆนะคะ ในการแสดงวันนี้สนุกมากๆเลย ไม่มีช่วงไหนที่แบบว่าเบื่อเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นโชว์แบบเหมือนได้ดูโชว์ใหม่ๆอยู่ตลอดเลยนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมเอย inner การเต้นการร้อง ร้องสดๆแบบนี้นะคะ ทุกองค์ประกอบคือดีมากๆ ทุกคนก็คือเก่งมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ